จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณสามารถสร้างและออกแบบตู้เลี้ยงตัวอ่อน Time-Lapse ของคุณเองได้ มันจะมีลักษณะอย่างไร คนไข้แต่ละรายจะมีห้องเพาะเลี้ยงตัวอ่อนของตัวเอง เพื่อลดการเปิดฝาและรักษาสภาพแวดล้อมให้เหมาะกับตัวอ่อน มีระบบแยกเซ็นเซอร์ของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ใช้ในการเลี้ยงตัวอ่อน เพื่อตรวจสอบการมีอยู่ของคาร์บอนไดออกไซด์แบบเรียลไทม์ ส่วนของระบบความร้อน มีการจัดการทำสำเนาข้อมูลเพื่อความปลอดภัยและการพัฒนาของตัวอ่อนในตู้เลี้ยง มีกล้องแยกกันสำหรับห้องเพาะเลี้ยงตัวอ่อนแต่ละห้อง มีการถ่ายภาพทั้งในที่สว่างและมืดเพื่อตรวจจับการแบ่งเซลล์ของตัวอ่อน มีช่องแก๊สแบบเดี่ยวสำหรับเป็นทางเลือกของห้องปฏิบัติการในการผสมแก๊ส สามารถไล่แก๊สเพื่อเร่งให้แก๊สกลับสู่ระดับที่กำหนด เลี้ยงตัวอ่อนในจานเพาะเลี้ยงตัวอ่อนเฉพาะของ Geri จะเกิดอะไรขึ้นถ้าซอฟต์แวร์เพื่อตรวจสอบตัวอ่อนนั้นใช้งานง่าย จะเป็นไปได้ไหมถ้าตู้เลี้ยงตัวอ่อนสามารถตรวจจับหลุมที่ว่างก่อนการเริ่มบันทึกภาพตัวอ่อนได้ จะดีกว่าไหมถ้าตู้เลี้ยงตัวอ่อนของคุณสามารถแสดงภาพระนาบโฟกัสที่ดีที่สุด และยังสามารถครอปภาพตัวอ่อนได้อีกด้วย จะเป็นอย่างไรถ้าคุณสามารถเลือกโซลูชันในการประเมินตัวอ่อนที่แตกต่างกันในแพลตฟอร์มเดียวกันได้ตามความต้องการ จะดีกว่าไหมถ้าคุณสามารถกำหนดระบบการให้คะแนนตัวอ่อนของคุณเองได้ และจะดีกว่ามากๆ ถ้าหากซอฟต์แวร์ของคุณสามารถระบุและบันทึกเหตุการณ์การเจริญเติบโตของตัวอ่อนที่สำคัญได้ เช่นการเกิด fragment หรือตัวอ่อนที่มีการเจริญเติบโตแบบผิดปกติ สามารถเปรียบเทียบความคืบหน้าและคะแนนของตัวอ่อนของคนไข้แต่ละรายได้ขึ้นอยู่กับระบบที่เราเลือก จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณสามารถตรวจสอบและดูการแจ้งเตือนความผิดปกติในตู้เลี้ยงตัวอ่อนจากระยะไกลได้ และสะดวกมากกว่าเดิมถ้ารู้สถานะของตัวอ่อนในตู้เลี้ยงตัวอ่อน Geri ของคุณได้ตลอดเวลา Geri มุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญของตัวอ่อน